เออเออ เออ หลับสบายจังเลยแล้ว ที่กับตัวเองทำไมเนี่ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ทำไมโลกมันช่างว่างเปล่าแบบนี้เอ๊ะ อะไรนะทำไมโลกมันว่างเปล่าอ่ะเฮ้ยนั่นบ้านใครอ่ะ ทำไมโลกมันว่างเปล่าแบบนี้ คุณลุงครับ แล้วนี่อะไรเนี่ย อะไรเหรอหลานรัก ที่นี่ที่ไหนอ่ะแล้วนี่มันอะไรแล้วนั่นบ้านใครทำไมโลกมันว่างเปล่าแบบนี้ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้นะ มีชายคนหนึ่งอ่ะ คือ เขาเป็นเจ้าของโลกนี้น่ะ เขา อยากให้ประชากร คนในโลกนี้เพิ่มขึ้น เขาเลย หาประชากรจากโลกอื่นหรือโลกของเรานี่แหละ มาอยู่ในโลกนี้แทนเขาเสกให้เรามาอยู่ในโลกนี้ แล้วจากนั้น พอ ไม่นานนักเขาก็เริ่มจะตายแล้วเรื่องมันอย่างนี้น่ะเขาเสกตอนหลานหลับอยู่อ่ะลุงก็หลับด้วยแต่ ว่าอะไรครับ คือมันมีอยู่ทางนึงที่เราจะกลับโลกได้ เห็นนั่นไหม โอ้ผมถึงถามไงว่านี่มันคืออะไร แล้วทำไมตรงกลางมัน สวยจัง นั่นแหละ เราต้องหาชิ้นส่วนที่มันเหมือนตรงกลางไว้ แล้วก็มาใส่รอบๆนี้ เราก็จะกลับบ้านได้ อ๋ออย่างนั้นเหรอครับ เป็นอย่างนี้นี่เอง ลุงได้หาชิ้นส่วนหนึ่งแล้วอยู่ตรงกลางนี่ไง อ๋อ ผมขอไปอาบน้ำก่อนนะครับโอ้ได้เลย โอ้ น้ำเย็นจัง โอ้ปวดขี้ โอ้ ขันตักน้ำ แล้วก็ราดขี้ลงไป ปิดโถส้วมเรียบร้อย โอ้หิวจัง วันนี้จะกินอะไรดีอ่ะ คิดไม่ออกเลยอ่ะ คุกกี้แล้วกัน มันยังหิวอยู่ เออ หลานมองหน้าลุงทำไม อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ เออ คือว่า มีอะไรจะถามลุงก็ถามมา คือ แล้วลุงรู้ไหมว่าชิ้นส่วนอื่นมันอยู่ที่ไหน คือลุงก็ยังไม่รู้เหมือนกันน่ะ คือลองไปสำรวจโลกไป ลุงก็คิดหน่อยสิครับ ตอนนี้มันฝนตกอยู่นะครับ จริงด้วยสิ ถ้างั้นหลานก็อยากทำอะไรก็ทำเลย อ๋อ อันนี้ด้วย ถ้างั้น ผมขอ แป๊บนะ จะทำอะไรดีอะ ถ้างั้นผมขอไปนอนต่อนะครับ เพิ่งตื่นเมื่อกี้จะนอนต่ออีกเหรอ ก็อยากนอนต่อนะครับ อ่านหนังสือน่าจะดีกว่านะ เปิดไฟ ปึ๊บ เลือกหนังสือมาอันหนึ่ง อ่านหนังสือสบายจัง เก็บหนังสือ เออ